ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้กับผม K2J นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสแกรนด์มาสเตอร์นะครับห้าดาวนะครับแกรนด์มาสเตอร์ห้าดาวนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ ตอนนี้แต้ม หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ อันนี้คือสกอร์ bug นะครับ สกอร์ bug คือยังไง คืออัตราอัตราสังหารหรือว่า คิว ดี เอฟ มันเกินนะครับ อันนี้ก็ สิบเจ็ด เลยนะครับ อัตรา win เนี่ย คืออัตรา win มันเกินนะครับ มันมา เก้าสิบ กว่าเลยนะครับ คือถ้าหลังจาก เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปมันน่าจะไม่ติด top นะครับ อันนี้ก็เลยติด bug นะครับ มันก็จะเป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆก็จะติดอยู่ประมาณ top ที่เราดูก่อนแต้มเรา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบแปด จริงๆก็จะติดอยู่ top top สิบสอง เลยครับ top สิบสอง ของเซิร์ฟเลยนะครับ แต่คือมันมัน bug ไง แล้วคือมันมันเลยไม่ติด อืมเราเรามาดูสกอร์ก่อน สกอร์แบบตลอดชีพก็เป็น คิว ดี นะครับ สี่ นะครับ คู่ คู่ก็เป็น สามจุดเจ็ดเอ็ด นะครับ แล้วก็โซโล่ก็ สองจุดสามหก นะครับ rank นะครับ ส่วน rank ก็ทีมก็ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็คู่ก็ หก นะครับ โซโล่ โซโล่นี่ไม่ได้เล่นเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูของกันนะครับ เอ้ย เดี๋ยวดูตัวละครก่อน ตัวละครก็จะมีเคลลี่ แล้วก็ไฮยาโตะ ตัวใหม่ เอล็อก แล้วก็นี่นะครับ ตามนี้เลยครับ บางตัวผมก็ไม่รู้ชื่อ นี่เลย นี่ ถือว่าเยอะนะครับ ตัวหลักก็จะเป็นเอล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของกันนะครับ ของก็จะมีหลักๆก็ผมฟ้า ผมฟ้าเลย นี่ นี่ หัวจิ้งจอกกันใหม่ ของแรก็จะเป็นหมวก F นะครับ เป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ของแรนะ หมวกนี้เป็นของแรนะครับ ต่อไปก็ของนี้นะครับ มีหลายอย่างเลย อันนี้ก็น่าจะแรนะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่ทันไม่เคยเห็นอ่ะ เยอะเลยครับ ของค่อนข้างเยอะเลย เยอะพอตัวเลยของ นี่เลยตามนี้เลย นี่ นี่ นี่เลย เยอะจริง เยอะจริงทุกคน ถ้าใครดูไม่ทันก็ stop นะครับ ไอ ดี นี้ โอ้โห ซีซั่นสอง แต่ไม่มีชุดแดงนะ อันนี้เหมือนเริ่มตั้งแต่ซีซั่นสอง ช่วงแรกๆเลย ไอ ดี นี้น่าจะมีกระเป๋ากระต่ายดำนะ อันเก่าเลย นี่เลยค่อนข้างเยอะ ถือว่าพอสมควรเลย นี่ ปึ๊บ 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 นี่เลยหลักๆ นี่ รองเท้าก็จะมีเทคโนนะ หลักๆเขาก็ใส่แต่เทคโนกันแหละส่วนมาก เอ้ย รองเท้าเนี่ย แต่ส่วนมากเขาเรียกว่าเทคโนอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ชุดเซ็ตก็จะมี นี่ กอจิ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ขั้นสูง หิมะ ชุดแดงอันนี้ แล้วก็ช้าง ปลาหมึก อืม ของในตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะ อันนี้เป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะ เขายังไม่ได้เปิด นี่ลูกแก้วก็เหลือสองลูก ลูกแก้วคิตตัน เออ คิตตันสอง แล้วก็ลูกแก้วแรกห้าลูก มันเป็นชื่อหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคครับ ต่อไปเรามาดูผู้หญิงกันนะครับ มาดูชุดผู้หญิง นี่ เยอะนะเออผู้หญิงน่าจะเยอะกว่าผู้ชายเนี่ยดูจากทรง นี่เลย ใครดูไม่ทันก็ stop ดูนะครับ เพราะว่ามันเยอะจริง นี่ ถ้ามีชุดแรงแดงซีซั่นสองนี่เฟี้ยวเลย ชุดแดงแดงซีซั่นสองอะ ดู เยอะจริงครับ ดูดิ เสียดายนะไม่มีเอซุสนะมีเอซุสนี่สุดเลย โอ้โหเยอะจริง ดูดิ เกงนี้ก็มีเทคโน เยอะจริงครับเยอะจริง รองเท้าก็หลักๆรองเท้านี่แหละที่เขาใส่กันนี่ ชุดเซ็ตก็นี่เลยชุดผู้หญิงเออชุดเซ็ตเยอะนะอันนี้ ค่อนข้างเยอะเลย ปั๊บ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  ต่อไปเราก็มาดูทางด้าน skin ปืนนะครับ skin ปืนเอ้ยท่าทางก็นี่เลยตามนี้เลย ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  นี่เลย นี่กระเป๋า กระเป๋าแรนะครับกระเป๋านี้ก็เป็นกระเป๋าซีซั่นแรกนะครับช่วงแรกเลยใครมาเล่นทางก็จะได้นะครับนี่ นี่นี่ นี่ นี่ ดูดิ สุดจัด ความสูงก็นี่เลย โคตรเยอะ รถ นี่ ใครดูไหนไม่ทันก็ stop เอานะครับทุกคน ขออภัยนะครับสำหรับไอนะครับผมไม่ค่อยสบาย นี่พื้นหลังพื้นหลังนี่เยอะเลยโอ้โหเฮ้ยพื้นหลังอันไหนวะเนี่ย
โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเว็บยี่สิบสี่ Store นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มเพชร FREEFIRE นะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มของรางวัลกันเลยครับ อย่างแรกครับ เราเติมเงินก่อนนะครับ นี่เติมได้ทัวร์เลยนะครับ โอนตามเบอร์นี้นะครับ หลังจากโอนเสร็จนะครับ ให้นำเลขอ้างอิงมากรอกนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จนะครับ ให้ทำการกดยืนยันนะครับ ตอนนี้เครดิตก็เข้าแล้วนะครับ เรามาที่สุ่มเพชร FREEFIRE นะครับ นี่แล้วก็นำ ยู ไอ ดี ของเรามากรอกนะครับ อันนี้ก็คือเพชรก่อนสุ่มนะครับ แล้วก็สุ่มไปเลยนะครับ ครั้งละสิบเครดิตนะครับ โอ้โห ครั้งแรก สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชร ตอนนี้เพชรก็เข้าตัวนะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับ ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
Special Force ตัวนี้โคตรสวย จริงๆครับอันนี้ อืม เอ๊ะซีซั่นสามก็มีว่ะแต่ผมไม่มี อยากได้เหมือนกันซีซั่นสาม โหเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง อวตารครับโอ้โหอวตารก็เยอะจริง มาดิ เยอะจริง นี่ เหมือนเลยแหละทุกคน เยอะจริงไอดีนี้รีวิวแบบไวๆแล้วกันนะครับรีวิวไวๆเลยอันนี้ นี่ก็ นี่เรื่องข้างก็จะทุกซีซั่นแหละ นี่ อันนี้ก็อยู่ใน clan อ่า อยู่ใน clan สิบเจ็ดอาร์มนะครับนี่สิบเจ็ดอาร์มอันนี้แคนนี้ก็แรงแดงเอ้ยแรงแกนเยอะนะครับส่วนมากน่าจะแรงแดงขึ้นอืม แกนมาสเตอร์ top สิบสองนะครับแต่อันนี้มัน bug เป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า คิว เด มันเยอะเกินนะครับ คิว เด หรือว่าอัตราชนะเยอะเกินนะครับหนึ่งแต้มหมื่น ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับ
รอบนี้ฉันกูได้โชว์ใหญ่ก็ไม่อยากจะพูดเยอะ I wanna show ใครใช้ชีวิตแบบเธอแล้วไม่เคยกลัวใครก็จะมาถึงจุดนี้นะมันไม่ง่ายหรอกแต่มันไม่ง่ายหรอกนี้ฉันกูได้โชว์ใหญ่ก็ไม่อยากจะพูดเยอะ I wanna show ใครใช้ชีวิตแบบเธอแล้วไม่เคยกลัวใครก็จะมาถึงจุดนี้นะมันไม่ง่ายหรอกแต่มันไม่ง่ายเลยพี่ได้คำมีสโนเบลทำทุกอย่างให้มันเป็น real ได้เข็มขัดมาที่ตรงเอวมีทุกอย่างที่มันเป็นจริงเดินตามทางมาได้คนเดียวไม่มีผมพวกกูเดินดินทำทุกอย่างมันเป็นจริงวันพรุ่งนี้กูจะมีกินอยู่กับพี่น้อง I do with a Nobel ถ้ามันกี่ฟ้องกูไม่เอาก็ no real Let's get it กูและแกน้องไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ทุกๆอย่างก็พร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้ว Wow wow yeah yeah ก็ต้องไปแล้วก็ต้องไปแล้วไม่มีเวลา กูไม่เคยแล้ว